สวัสดีครับ กลับมาพบกับ RUBYSHOP กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ RUBYSHOP จะมารีวิวเครื่องพ่นสีแรงดันสูงรุ่น RB899 ตัวนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวกันไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมารีวิวแบบจัดเต็ม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้จุดเด่นคือเป็นระบบไดอะแฟรมครับ มีความทนทาน ไม่พังง่าย สามารถดูดเคมีภัณฑ์ที่มีความหนืดสูงได้ หากลูกค้าใช้ไปหลาย ๆ ปีครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเครื่องจะพังหรือเสียหายครับ เพราะว่าตัวนี้ทนทานอย่างแน่นอนครับ ต่อมานะครับคือสิ่งสำคัญเลยคือตัว capacitor ครับ capacitor ของรุ่น RB899 จะอยู่ด้านข้างครับ ตัว capacitor จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นตัวกล่องประมาณนี้ ซึ่งจะช่วยในการบรรจุไฟฟ้านะครับ ถ้าหากลูกค้าฝืนใช้งานในขณะที่ไฟไม่พอนะครับ จะทำให้ตัว capacitor ตัวนี้มีปัญหาได้ แล้วผลสุดท้ายจะไปลงที่ตัวมอเตอร์ครับ ซึ่งจะทำให้มอเตอร์เสียหายและเกิดการพังได้ ข้อนี้ควรระวังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดีไซน์ของเครื่อง RB899 กันนะครับ ตัวนี้สามารถย้ายได้เพราะว่ามีล้อขนาดใหญ่นะครับ ทั้ง 2 ด้าน ด้านหน้าจะเป็นโถเก็บน้ำมัน ข้างบนจะเป็นไดอะแฟรมปั๊มนะครับ ส่วนด้านหลังตรงกลาง ข้างในจะเป็นตัวมอเตอร์ ด้านท้ายจะเป็นตัวพัดลมครับ ไว้ระบายความร้อน ในส่วนต่อมานะครับ สิ่งที่พิเศษและเป็นจุดเด่นของทาง RUBYSHOP เลย คือการติดตั้งหน้าจอดิจิตอลแสดงค่าไฟนะครับ ว่าไฟของลูกค้าหน้างานมากี่โวลต์แล้วครับ ข้อแนะนำนะครับ ไฟห้ามต่ำกว่า 220 โวลต์เลยนะครับ ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายต่อเครื่อง RB899 ของเราได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบและของที่ให้ไปกับตัวเครื่องกันนะครับ อย่างแรกเลยคือสายดูดสี ที่กรองสี สายไล่อากาศ วาล์วไล่อากาศ วาล์วปรับแรงดัน สามารถปรับแรงดันเพิ่มหรือลดได้นะครับ ในส่วนถัดมานะครับ คือสายไฮดรอลิก หรือสายพ่นสียาว 15 เมตร ชุดอุปกรณ์เครื่องมือในการซ่อมบำรุงปืนพ่นสี จะให้หัว spray tip หัวพ่นสี tip guard และก็ tip seat นะครับ ส่วนของสเปคตัวเครื่องรุ่น RB899 ของเรานะครับกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 1,500 วัตต์ และสามารถพ่นได้ถึง 4 ลิตรต่อนาทีครับ แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาร์ สามารถใส่หัวพ่นสีได้ถึง 0.025 มิลลิเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ อันดับแรกครับ ให้เราเอาสายดูดสีจุ่มในถังสีนะครับ ปุ่มแดงด้านขวานะครับ ให้ทำการเปิดเสร็จปุ๊บค่าไฟดิจิตอลนะครับ จะแสดงขึ้นมา อย่าลืมนะครับว่าห้ามต่ำกว่า 220 ต่อมาครับทำการเปิดวาล์วไล่อากาศ จะสังเกตได้ว่าจะมีสีวิ่งมาที่สายไล่อากาศนะครับ พอวิ่งมาแล้วให้เราสังเกตนะครับว่าต้องไม่มีฟองอากาศทำการปิดวาล์วไล่อากาศ แรงดันที่เกจวัดแรงดันจะวิ่งขึ้นมานะครับ ไม่ควรเกิน 3,000 psi นะครับ อย่าลืมนะครับ ข้อนี้สำคัญมากครับ ถัดมานะครับ เราก็ทำการพ่นได้เลยนะครับ และนี่คือเครื่องพ่นสี RB899 ของเรานะครับ เห็นไหมครับว่าใช้งานง่าย และคุ้มค่าต่อการใช้งานอย่างแน่นอน หากลูกค้าท่านใดสนใจโทร 0896667802 หรือจะแอดไลน์ @rubyshop168 สนใจดูข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.rubyshop.co.th และคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรโปรดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ RUBYSHOP ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ RUBYSHOP นะครับ วันนี้สวัสดีครับ